กัดไม่โดนท่อนั้นเสียดายครับ ย้ำก็ไม่กัดซ้ำอีก ก่อนจะกัดมันตีย้ำนานแล้ว หลายไม้กว่าจะกัดได้กัดเลยกัดไม่โดนอีก พอกัดไม่โดนตีย้ำอีกก็ไม่กัด โอ้โหนาบัวกัดมันตุ๊บเลย โอ้ยเสียดาย เซ็งเลย โดนครับอันนี้ มันไม่ใหญ่ครับ ท่อนู้นไม่กัดมันตีท่อนี้กัดครับ ตัวไม่ถึงขีดครับ เอาไปเต็มปากครับ มันปล่อยครับตัวนี้เล็กเกินครับ เดี๋ยวที่กัดเม่นยางแคระครับ มาครับแต้มแรกของวันนี้ครับผม ไปครับติดตามยกมาหน้าต่อครับ อยู่ครับ ยังอยู่ยังลากอยู่แล้ว ไปแล้ว ยังลากเดี๋ยวกระตุก ไปยัง โดนครับ ปลาเข้าใต้ ตัวไม่ใหญ่ละ ปลา ไม่น่าเล่นเลยปลาเข้าใต้นั่นนะ โอ้ย มันไปทางนู้นเหรอ ลากมานี่ยิ่งไม่มา ยิ่งไม่มา ตัวไม่ใหญ่ไม่ถึงขีด งานเข้า อู้ ลื่น ไม่น่าเล่นเลย โอ้ยังอยู่ปลาตัวเล็กมากเลย ปลายังอยู่ด้วย มาแล้ว หลุดยังไง อ๋อยังอยู่ปลาครับ โอ้ยเดี๋ยว วัดเบาๆไม่ เอาไป เอาใส่มันคายแล้วไม่ได้คายครับ ดิ้นอย่าดิ้น ไม่ถึงขีดกับครึ่งขีดได้ ปันไกล ตัวเล็กมากเลยครับ โอ้ยปากฉีกเลย ปล่อยไว้ครับตัวนี้ครับ ไปรักษาตัวนะ ผมน่าจะดึงไปน่าดึง มันติดผักตบมาเงี้ย มันฉีกตอนนั้นนะ แต่ไม่เข้าเบ้าตาไม่เป็นไรครับ ไปครับติดตามชมมาหน้าต่อครับ